มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กษัตริย์จิกมี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ทรงประกาศพระนามพระราชโอรสพระองค์ที่สองแล้วค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์นำเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจซุนเปมา ทรงประกาศพระนามพระราชโอรสพระองค์ที่สอง ว่าเจ้าชายจิกมี่ยุกเยนวังชุก หรือว่ายันซียุกเยนวังชุก ในระหว่างที่มีพระราชพิธีทางศาสนา ด้วยการสวดมนต์เมืองทิมพู เพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบปีของปราชญ์ผู้นำทางจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุด และถือเป็นนักบุญอุปถัมภ์อันจะเป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยมีนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี กองทัพ และหน่วยงานต่างๆของภูฏาน ร่วมงานพระราชพิธีในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ขอทุกพระองค์จงทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากไลเกอร์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ